สวัสดีครับผมอ๊อฟนะครับเสียพนันวันต่อวันนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่ สิบหก นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมและรับฟังในทุกๆคลิปนะครับ ทุกคนครับก่อนที่พวกเราจะไปฟังเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งหมดจากพนันสล็อต ตัวผมเองก็จะมีเรื่องบางเรื่อง มาพูดให้กับ เอฟ ซี ทุกคนฟัง โดยเมื่อหลายวันก่อนนะครับ ผมได้ดูรายการถกไม่เถียง ซึ่งเป็นรายการทีวีนะครับโดยมีพี่ ทินนะครับเป็นพิธีกรคอยสัมภาษณ์ผู้ที่เสียหายนะครับ แล้วผู้ที่เสียหายในวันนั้นน่ะ เป็นพี่ผู้ชายคนหนึ่ง ผมเชื่อว่ามีใครหลายๆคนเนี่ย ได้ดูข่าวนี้แล้ว คือพี่เขาอ่ะเป็นคนชอบซื้อหวย แต่พี่เขาซื้อหวยในแอปแอปหนึ่งนะครับ ในตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นแอปไหน โดยพิธีกรนะครับไม่ได้บอกชื่อแอป โดยพี่เขาเนี่ย หวังเฉพาะเลขท้ายสี่ตัวหรือสี่ตัวหน้า ประมาณนั้นแหละ แต่ในแอปนั้นนะครับ เขาให้เราซื้อเลขอ่ะได้หกตัวเลยโอ้โห สุดยอดมากนะครับ แล้วพี่เขาอ่ะ ก็ซื้อนะครับ เป็นปกติอยู่แล้วอย่างเช่นเขาชอบเลขหนึ่งสองสาม ไอตัวหน้าของเขาอ่ะ จะเป็นอะไรก็ได้เขาก็ซื้อมั่ว โดยซื้อหกตัวเลย แต่ปรากฏว่า งวดวันที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะครับ ถูกรางวัลที่ห้านี่ครับ ห้าใบ นั่นก็เป็นเงินน่ะ หนึ่งแสนบาท แล้วทีนี้ล่ะครับ ทุกครั้งที่มีการซื้อขาย พี่เขาจะแคปหน้าจอไว้ โดยที่ไอแอปนั้นเนี่ยมันจะโชว์เป็นลอตเตอรี่ให้เลยนะครับว่าพี่เขาซื้อ ในจำนวนเลขเท่านั้นเท่านี้ กี่ใบประมาณนั้นแหละตามที่พวกเราเคยเห็นน่ะ สุดยอดมากครับ เอ ไอ มันทำได้หมดทุกอย่างทีนี้หลังจากที่ผลรางวัลมันออกแล้ว พี่เขาอ่ะ ก็จำเลขที่เขาซื้อได้ แล้วก็เข้าไปตรวจดูนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือถูกรางวัลที่ห้าฟลุกมากได้ห้าใบ ทีนี้ก็เข้าไปดูแอป ปรากฏว่าไอ้เลขที่ตัวเองแคปหน้าจอกับประวัติการซื้อมันเปลี่ยนไปนะครับก็คือเลขตัวหน้า เห็นไหมครับทุกคน มันทำได้ทุกอย่าง การโกงอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้หมด และตัวผมเองอ่ะเคยนำเสนอเรื่องการซื้อหวยบ่อยมาก แล้วมีผู้เสียหายเนี่ย มาให้ข้อมูลในช่องของผมเนี่ยเยอะมาก ซึ่งตัวผมเนี่ย แทบจะไม่พลาดในการทำคลิปเลยนะครับ แล้วในรายการพี่เขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ ก็คือแจ้งเตือนทุกๆคน ว่าอย่าไปเล่นหวยในแอปอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้แล้วว่า ตัวพี่เขา จะสามารถได้เงินจากแอปนี้หรือเปล่า หรือถ้ามันเกินเลยไปกว่านั้น ตำรวจนะครับ จะสามารถขยายผล จับแอปนี้ได้หรือเปล่า ผมเชื่อว่ามีใครหลายๆคนรู้แล้วอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ในปัจจุบันนี้วินาทีนี้เวลานี้นะครับ ถ้าใครเข้าไปเล่นกับความเสี่ยง วงเล็บหวยแล้วกันเนาะ ถ้าคุณถูกหลักหมื่นหรือหลักแสนอาจจะนะครับนี่คือยังไม่ได้เงิน ก็อาจจะถอนไม่ได้นะครับก็คือโดนมันบิด โดนมันโกงนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราทุกคนต้องมีสตินะครับ ถ้าเราอยากเล่นจริงๆ ก็ให้ไปหาซื้อเอาตามร้านนะครับที่เขามีขายหรือไม่แอปเป๋าตังนะครับของรัฐบาลนี่คือมีประวัติการซื้อแล้วก็มีหลายคนนะครับ เคยถูกหวยกับเป๋าตังอย่างเช่นรางวัลที่หนึ่งอ่ะสิบใบก็มีหกสิบล้าน สิบห้าใบเก้าสิบล้านก็มีรวมถึงสิบเจ็ดใบหรือยี่สิบใบนะครับเป็นร้อยล้านเลยเขาจ่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีหลักฐานในการซื้อขอแค่พวกเราทุกคนน่ะมีเงินเท่านั้นเองนะครับแต่หลักๆเลยเราก็เล่นตามที่เราไหวนะครับอย่าเกินตัวเองนะครับบางคนนะครับ มีเงินในบัญชีห้าร้อยบาท แต่เล่นหวยหมดเป็นพัน ส่วนไอ้เงินกินต่างๆเนี่ยไปยืมเขาเอานะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆจนได้กลายเป็นหนี้ เป็นสินเขานะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรประมาทแล้วต้องมีสติในการใช้เงินในกระเป๋าตัวเองนะครับโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งหมดจากพนันสล็อตไปพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอยากมาแชร์ ประสบการณ์การเสียพนัน ของตัวหนูค่ะ หรือการเล่นพนันออนไลน์ค่ะเพื่อเป็นอุทาหรณ์ ให้คนอื่น และอยากเอาไว้ฟัง เพื่อเตือนใจตัวเองค่ะ ก่อนอื่นเลย หนูขอแนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะหนูชื่อจุดจุดจุดอายุสามสิบเก้าปี มีอาชีพเป็นข้าราชการครู เล่นพนันสล็อตค่ะในค่าย พี จี และค่าย พี พี ค่ะ เล่นหลายเกมค่ะเล่นมาห้าปีนะครับ คือเริ่มเล่นตั้งแต่ปีสองห้าหกสามวงเล็บช่วงโควิดนะครับ โดยช่องทางในการรู้จัก ก็มาจาก Twitter ค่ะ เหมือนอยากลองดูว่ามันได้จริงไหม เลยลองเติมเงินเข้าไปเล่นดูค่ะ แรกๆมันก็ได้นะคะ จนหนูเริ่มติด และก็เกิดเป็นภาพจำ ต้องเล่นทุกวัน และก็เริ่มเสีย เติมเงินเข้าไปเล่นเรื่อยๆ ปั่นจากเบสละยี่สิบ ไปจนถึงเบสละสองร้อย ยิ่งเล่นก็ยิ่งเสียค่ะ จนช่วงปลายปีสองห้าหกสามเสียไปประมาณ แปดแสนบาทค่ะ โดยเงินที่เอามาปั่น คือ ห้าแสนบาท วงเล็บมาจากการกู้ธนาคารนะครับ และก็กู้อีก สามแสน จากบัตรเครดิตวงเล็บหลายใบนะครับ พอเสียก็เริ่มคิดได้ค่ะ ก็ยังมีเล่นๆ หยุดหยุดมาบ้าง จำได้ว่าเฉพาะปีสองห้าหกสามปีเดียวเลยหนูหมดไป แปดแสน และมันก็เหมือนจะดีพอเข้าปีสองห้าหกหก หนูก็ได้หยุดเล่นมาประมาณปีกว่าพอจะมีเงินสร้างเนื้อสร้างตัวใช้หนี้บ้าง แต่อยู่ดีๆ พอเข้าปีสองห้าหกเจ็ด ก็กลับไปหวนค่ะ เพราะได้เห็นเขา โฆษณาจากทาง YouTube ไลฟ์สดอะไรประมาณนั้น แล้วเกมมันก็จ่ายเลยนึกถึงตอนที่ตัวเองเล่นได้ค่ะ เลยหวนกลับไปเล่น เหมือนเดิมค่ะแรกๆมันก็ได้ค่ะ แต่พอนานๆไปมันก็ล็อกกินค่ะยิ่งเล่นก็ยิ่งเสียทุนหายกำไรหด และก็เติมเล่นทุกวันค่ะ ดึงเงินจากส่วนนั้นส่วนนี้มาเติมเล่นค่ะหัวร้อนใจร้อนพอเสียเยอะๆก็เครียดไม่อยากทำอะไร จนจำได้ว่า ตลอดการเล่นหนึ่งปีวงเล็บสองห้าหกเจ็ดนะครับ หนูเสียไปประมาณหนึ่งล้านกว่าบาท รวมที่เล่นมาก็สองล้านบาทแล้วค่ะ แล้วก็ได้สัญญากับตัวเองว่าจะเลิกเล่นแล้วไม่เอาแล้วเพราะเสียเยอะแล้ว แต่ต้นปีสองห้าหกแปด เริ่มอยากกลับไปเล่นอีก เพราะตัวเองเคยเล่นได้วงเล็บตอนที่ได้กำไรจากมันในทุกๆวันนะครับ แต่รอบนี้ไม่เหมือนเดิมค่ะ เติมไปเท่าไหร่ก็ดูดจนหมด จนถึงวันก่อนเงินเดือนออก หักค่าใช้จ่ายต่างๆเหลือเงินประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เติมเข้าไปเล่น โดนมันกินหมดและเมื่อวานนี้ แม่เอาเงินให้ เพื่อให้ไปใช้หนี้ธนาคาร สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หนูก็เอาเงินที่แม่ให้มา มาเติมเล่นค่ะ เพื่อหวังจะได้เงินเดือนคืน แต่ก็หมดตามเคยค่ะ หลังจากที่หวนกลับไปเล่นตอนนี้เสียทั้งหมด เจ็ด หมื่นสามพัน บาท ก็คือในปี สองห้าหกแปด นะครับ กลัวตัวเองจะกลับไปเล่นหนักอีก เพราะนึกถึงตอนที่มันแตกให้ นี่ก็คือภาพจำนะครับ แต่จะพยายามมีสติค่ะ และเริ่มต้นใหม่ในการใช้ชีวิตจะไม่ประมาทอีกเหมือนเดิมค่ะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกคน การหวนพนันเนี่ย เราจะมีเงินในบัญชีกี่บาทก็ช่าง จะหลักไหนก็แล้วแต่ ยังไงก็หมดครับ มันจะต้องมีสักวันจริงๆ อย่างที่ผมเน้นและเตือนในทุกๆคลิป ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ปี สองห้าหกแปด เนี่ย เราต้องได้อะไรจากคลิป แล้วเราก็จะต้องเป็นคนใหม่นะครับ ในปีก่อนๆเนี่ย เราอาจจะเคยเสียใจ เละเทะกับวงจรอนุบาทนี้ แต่ปีนี้ขอให้เราได้อะไรบ้าง บางคนก็ยังไม่ดีขึ้นเลย แต่เลิกพนันวันต่อวันเนี่ย มันจะทำให้จิตใจเราดีขึ้น จะทำให้เราอ่ะเย็นลงแล้วก็มองเห็นปัญหาที่มันเกิดจากการพนัน คนอื่นเขาเล่นได้เนี่ย เขาอาจจะได้กำไรวันหนึ่งอ่ะล้านหนึ่ง เราอิจฉาเขา เราลองสังเกตดูได้เลย ว่าหลังจากนี้ไปอีกเดือนหนึ่ง ถ้าเราไม่เล่นคือเราไม่หมดอ่ะ แม้แต่บาทเดียวเราก็ไม่ได้ให้เว็บพนัน แต่ไอคนที่เล่นทุกวันเนี่ย มันจะมีภาพจำนะครับ วันนี้เล่นเสีย ตอนเที่ยงอาจเล่นได้ มันจะดึงกันไปดึงกันมาแบบนี้แหละ อารมณ์ก็จะขึ้นขึ้นลงลง สุดท้าย ผมถามทุกคนหน่อย พลาดไหม พลาด เพราะมันเป็น เอ ไอ มันจะกินเราเมื่อไหร่ก็ได้ มันก็เหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือนะครับ จะรัดเราตอนไหนก็ได้ หรือจะคลายให้เรารอดก็ได้ นี่คือกลไกของพนันออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีสติ คนไหนที่มีสติเนี่ย คนนั้นเนี่ยก็จะสามารถเอาตัวรอดจากพนัน หรือจากวงจรอนุบาทนี้ได้นะครับ อย่าใจร้อน อย่าตามเกม อย่าไปหลงงมงายกับอะไรที่มันลมๆแรงๆนะครับ เราทำงานเนี่ยเราได้วันละสามสี่ร้อยนี่คือมันได้แน่ๆ แต่พวกเราก็อยากจะเอาความคิด คือคิดว่าถ้าเติมไปหนึ่งร้อยบาท อาจจะได้สามร้อยหรือสี่ร้อยนี่คือความคิดนะครับ มันยังไม่เกิดเลย แล้วสมมุติถ้ามันไม่เกิดเราก็ต้องเสียใจ แล้วก็ต้องเสียทุนไปอีก แทนที่จะเอาเงินนี้มาซื้อขนม หรือซื้ออะไรต่างๆให้กับครอบครัวของเรา หลักๆก็คือให้แฟนเราดีกว่านะครับ มันมีประโยชน์มากกว่ากันเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขออนุญาตจบคลิปแล้วก็ลาทุกคนไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามที่ชาวนาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับ นี่คือผลสำเร็จ ของความพยายาม แล้วต่อจากนี้ไป ชาวนาก็จะเริ่มปลูกข้าว แล้วพวกเราทุกคนก็จะต้องเริ่มต้นใหม่เหมือนกับชาวนาหว่านกล้า ดังสุภาษิตที่ว่า ยาทิสังวะตะเปพีชัง ตาทิสังละพเตพลัง กัลยาณังกัลยาณการี ปาปการีจะปาปกัง หว่านพืชเช่นใด ก็ได้ผลเช่นนั้น อย่างเช่น ถ้าเราเล่นพนัน เราก็จะต้องได้พนันออนไลน์สุดท้ายเราก็ต้องหมด ทำดีได้ดี แล้วก็ทำชั่วได้ชั่ว ก็คือเราก็ต้องรับผลการกระทำของเรานะครับ วงเล็บไม่รู้จักเลิกนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ